สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ วันนี้สายก็ไปเที่ยวงานเกษตรรุ่งเรืองนะคะ ก็จะมีผ้าไหมแล้วก็มีสินค้าที่มาจากจังหวัดสุรินทร์เป็นงานที่จัดได้อลังการงานสร้างมากค่ะ แอร์เย็นสบายนะคะ ใครมีเวลาก็มาเยี่ยมชมได้ วันนี้สายก็จะไปชิมเหล้าฟรีไวน์ฟรีอร่อยมากๆค่ะ ไปชมกันนะคะ เสียงสดในฟิล์มค่ะ
เดี๋ยวให้ให้ให้เอฟ
ไม่เมาหรอก
ซี ดู
ดีกรีไม่เยอะค่ะ
เดี๋ยวพิสูจน์ดูก่อน
นึกว่าจะไปอยู่เมืองนอกแล้ว
อืมจะไปทำไมจ๊ะ
โอ้
อืมรสชาติอร่อยมากเลยหวานด้วย อันนี้มันกลิ่นอืมอร่อยเอาอีกมีไหมอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ เดี๋ยวแบล็คค่ะ
อ๋อ
ข้าวอันนี้ค่ะ
อ๋อสีแดงอ๋อเมื่อกี้สีอะไร
จาก เมื่อกี้ก็จะเป็นมะม่วงกะล่อนค่ะ
อ๋อ
ก็จะเป็น
อร่อยมากเลยออกหวานหวาน
ร้อน
กลิ่น
ขวดเท่าไหร่คะ
ขวดละสามร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋ออันนี้ไอชิมขออนุญาตเงียบชิมก่อน
นึกว่าจะไปอยู่เยอรมันแล้ว
อะตอมฟาร์ม อืม อร่อยอร่อยหมดหรือยังมีอีกมีอีกไหม
มีอีกมีอีกค่ะ
<laughs> ทำกี่รสชาติอ่ะ
แต่รสชาติ
เจ็ด
โอ้แปดรสชาติ
พรุ่งนี้ก็จะมีมาอีกนะ
อ๋อเหรอโอ้
อันนี้โกเม
นี่เป็นสาโทสด
โอ้ยร้อนคอตัวนี้
พรุ่งนี้อย่าลืมสามามาดื่มสาโทนะ
พรุ่งนี้เหรอไม่รู้ตายจะได้มาไหมเดี๋ยวขอกรึบก่อน
เป็นสาโท สาโทหวาน
<laughs> ขอกรึบก่อน อือหือโอ้อันนี้แรงมากเลยอ่ะ
กินฟรีครับผม
ไหนอันไหนอ๋อแสดงว่าชอบโกเมน
โอ้ย หนูชอบไอ้ที่หวานหวานอ่ะ โอ้อร่อยมาก อ้าวจะให้ให้อีกเหรออุ้ยตายแล้ว
นี่มากับใคร
กี่ยี่ห้อแล้วเนี่ยมากับเพื่อน โอ้ยตายจะจะกลับมันมีดีกรีเท่าเนี่ย
ก็ไม่มี
ไม่ใช่มันจะเมาได้เหรอ
ขับรถไม่ได้นะ
<laughs> เดี๋ยวเดินเป็ดสายยิ่งถนนแฉะด้วย อือหือ อือหือ หมดแล้วนะคะ เอฟ ซี วันนี้อ้าวมีอีกเหรออุ้ยตายแล้วครบเลย
บอกว่าจะชิมให้ครบไง
โอ้ ย อุ้ยตายเลยจริงๆโอ้ยน้ำลายจะไหลไม่รู้เป็นยังไง อ่ะอันนี้สุดท้ายเลยเนาะ หมดแล้วใช่ไหม
อ๋อเหลือนี่ค่ะเหลือกล้วยค่ะ
โอ้ยตายก็มีกล้วยโอ้ยเจตีนเนาะไม่น้องสว่างเงยบ้อนี่ชิมแล้วครบยางเลยอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เจ
อือหือ
อยากชิมต้องมาที่เซตองนะคะ
ไป ก็ไปอยู่วันนั้นไปอบรมอยู่ โอ้ย แบบแอลรถ
อันนี้กล้วยค่ะกล้วยบ้านเราค่ะค่ะ
อันนี้กล้วย เก่งมากๆเลยนะเนี่ยเผื่อว่า
กล้วยสวนค่ะ
เอฟ ซี จะได้มาเยี่ยมชมสุรินทร์แล้วก็มาดูเรื่องอะไรนะ
อันนี้
เหล้า
ตองใช้อันนี้สาโท
สาโทแบบแบบทำไมใสอ่ะ
สาโทยุคใหม่
สาโทยุคใหม่ค่ะ
อือ
สุราเชษพื้น
กินฟรี
หือ
เมือง
ครับ
โอ้อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
ชิมได้นะคะ
อ่ะครบครบรสแล้ว
นี่การันตี
ขับรถ
เมาไหมเนี่ย
กินฟรีเป็นอะไรอ่ะ สาโทกับ
หนูหนูครบทุกรสเลยพี่
สาโทสาโทยุคใหม่นะไม่ใช่สาโทอะไร
หนูครบทุกรสเลยเมื่อกี้ ของสุรินทร์
ไม่รู้อะไร สาโทสุรินทร์
อ่า เอฟ ซี ใครอยากชิมก็มา
แต่ละขวดนี่ คนละอย่าง
เดี๋ยวจะพาไปซื้อ
มันเป็นยังไง
ไม่ไกลจากบ้าน
บัวกะล่อนทำไมแต่งตัวสวยแท้วันนี้น่ะ
มีข้าวสารด้วย หยีสวยโอ้ยหนอ
เอ๊ะคนดังก็ต้องสวยอยู่แล้วเนาะ
เยอะหรอก ดังอะไรจ๊ะหยี
เอ๊ะโอ้ดังเนาะ
โอ้ยวันหลังไปชิมที่สเรอาตอมหน่อย ก็ไปอบรมอยู่ที่นั่นน่ะ
ครับผม มีข้าวฟรีนี่ข้าวเหนียวแดงอร่อย
โอ้ยขอบคุณมากวันนี้สายจะกลับแล้ว
มีกี่ดีกรีนี่
ข้าวหมูแดงไหนขอดูหน่อยเดี๋ยว
มาทางนี้
ข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียวแดง
ข้าวเหนียว
ว้าว
ข้าวเหนียวแดงโอ้โหสวยมากเลยอ่ะ
นี่ เป็นข้าวเหนียวที่
โอ้
ไม่ต้องแช่ไม่ต้องนึ่งหุงในหม้อได้เลยอาชิมดู
อะไร ของอะไรนะชิมอีก
เป็นข้าวเหนียวแดงจากเซตอมนี่แหละ
อือหือ
การโหวตสุดยอดข้าวเหนียวอร่อยมาแล้วปีหกสามหุงเอาเลยในหม้อหุงข้าว
อ๋อเหรอ อืม นุ่มมากเลยอะ
ชิมฟรีครับผมข้าวเหนียวแดงหอมครับข้าวเหนียวแดงอร่อยนะ
หอมอีก อืม ขอบคุณมากเลย
นิ่มไหม นิ่ม
นิ่มมาก
อันนี้นิวมะลินินมะลิดำโอ้ข้าวเหนียวแดงครับข้าวเหนียวแดงชิมฟรี
อ๋อมะลิดำอ่ะชิมอีก โอ้ยตายอร่อยมากพี่
ครับอ่ามะลินินเอาจะตักให้
มะกะโลบลานี่ อันนี้มะกะโลบลา
กิโลปกติร้อยยี่สิบเราขายในงานนี้แปดสิบเฉพาะงานนี้ครับผม
โอ้แปดสิบใครอยากได้ทักมานะคะ
ครับอ่า อร่อยมาก
ไม่ได้คิดกำไรนะคะ
สวัสดีครับ
อ่าโดยตรงถึงเจ้าของเลย แล้วแล้วแล้วมะลินินเท่าไหร่คะ
แปดสิบเหมือนกันจากปกติร้อยยี่สิบฮะ
โอ้ยถูกมากๆเลย
ข้าวเหนียวแดงอร่อยครับชนะ
ถูกมาก
นี่ รางวัลระดับประเทศมาแล้ว สุดยอดข้าวเหนียวอร่อยงานระดับประเทศเลย
เออเออเดี๋ยวส่องหน้าหน่อยส่องหน้าหน่อย
แข่งที่งานงานเทศกาลข้าวไทยกรมการข้าวกรุงเทพมหานคร
อ่ะอยู่ติดบ้านทรายนะคะคนอ่าเจ้าของงาน
ครับ
รู้จักกันค่ะ
เจ้าของเว็บเพจนี่สวย คนสวย
ไอ้ อืมขอบคุณมากโอ้โหข้าวก็สวยทุกอย่างอร่อยจริงๆโอ้จะงานเนาะบายกี่จะงานจะงานก็โอน
เออ ครับผม กินเฉยๆก็อร่อย ปลูกที่เมืองลิงเลยครับ ลิง ใช่ไปดูอินทรีย์
อ๋อไม่เคยเที่ยวเหรอพี่ดังด้วยเนี่ยไตรอะตอม
ใช่ครับ อินทรีย์มาแปดปีเก้าสิบปีจะสิบปีแล้วทำอินทรีย์มา ครับผม
เขาดังมาก
ได้ครับเดียวกุมภาพัฒนาเอา
อร่อยหอมเนี่ยหนูกินหอมมาก
กับข้าวสวย